ลูก เข้าวัดครั้งแรก โดยมีแรงบันดาลใจจากคำว่าธรรมกาย เพราะครั้งหนึ่งในวัยประมาณ 9-10 ขวบ ลูกได้ฟังรายการธรรมะทางวิทยุ ซึ่ง นำเทปการสอนทำการทำสมาธิวิชาธรรมกาย ของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญมาเปิดออกอากาศ เป็นการสอนวิธีการระลึกชาติ ลูกฟังด้วยความตื่นเต้นอยากทำได้บ้าง และก็ใฝ่ฝันอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาธรรมกายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนถึงในปี 2527 ตอนนั้นตั้งแต่9 ขวบ 10 ขวบมาถึง27นะจ๊ะ ขณะเป็นช่วงรอฟังผลสอบเอนทรานซ์ ลูกก็ได้ไปเที่ยวบ้านเพื่อน คุณแม่ของเพื่อนก็พูดถึงวัดพระธรรมกาย ลูกจึงคิดว่าต้องไปวัดพระธรรมกายให้ได้ นับจากวันที่ลูกได้มาที่วัดถึงปัจจุบัน ลูกก็ไม่เคยห่างวัดเลย แล้วก็ได้ชวนน้องสาวมาวัดด้วยกันอย่างสม่ำเสมอ ในช่วงที่เป็นนักศึกษาก็ทำกิจกรรมชมรมพุทธ เมื่อมาที่วัดก็ได้มาเป็นอาสาสมัคร ช่วยงาน รักษาระเบียบและเหรัญญิก ร่วมบุญกับทางวัดทุกบุญอย่างเต็มกำลัง ทั้งทำด้วยตนเองและทำหน้าที่กัลยาณมิตร ลูกคิดว่า แม้เราจะเป็นเพียงน็อตตัวเล็กๆที่มีส่วนทำให้โครงงานของหลวงพ่อสำเร็จ ก็เป็นปลื้มแล้ว ชาตินี้เกิดมาก็ไม่เสียชาติเกิด เมื่อครูไม่ใหญ่เปิดโรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน ลูกและน้องสาวก็คิดว่า นี่แหละคือ สิ่งที่พวกเราแสวงหาและรอคอยมานาน ตอนนี้ลูกยังฝันด้วยตนเองไม่เป็น จึงกราบขอความเมตตาครูไม่ใหญ่ ฝันในฝันลูกด้วยเจ้าค่ะ ลูกเกิดมาในครอบครัวที่ แตกแยก คือคุณพ่อไปมีภรรยาใหม่ คุณแม่จึงอาศัยอยู่กับคุณป้าซึ่งเป็นพี่สาวคนโต คุณแม่มีบุตร3 คนคือพี่ชายตัวลูกและน้องสาว ต่อมาคุณแม่ก็ย้ายออกจากบ้านไป พวกเราพี่น้อง3 คนจึงเติบโตมากับคุณป้าและคุณลุง คุณลุงก็คือสามีของคุณป้า ซึ่งเลี้ยงดูหลานทุกคนอย่างดีเหมือนเป็นลูกของท่านเอง คุณป้าเป็นคนจีน มีน้องอีก9 คน ท่านนับเป็นลูกสาวคนโต จึงต้องเสียสละลาออกจากโรงเรียนตั้งแต่จบชั้นประถมปีที่4เพื่อทำงานและก็เลี้ยงน้อง คุณป้าเป็นผู้หญิงแกร่งมีบุคลิกเหมือนนักเลง พูดเสียงดัง สูบบุหรี่แล้วก็เล่นการพนัน แต่ก็เป็นคนใจดีมีเมตตา ชอบช่วยเหลือคนแล้วก็รักเด็ก คุณป้ามีลูกชาย1 คนกับสามีคนแรก ซึ่งเลิกกันไปหลังจากอยู่กันได้ไม่กี่ปี ต่อมาท่านก็แต่งงานใหม่กับคุณลุงและอยู่ด้วยกันมานานกว่า50 ปี บ้านของคุณป้าอยู่ในแหล่งเสื่อมโทรมแต่ไม่ได้ยาเสพติดและการพนัน ลูกและพี่น้องจึงเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ที่บ้านคุณป้าเองก็เคยเปิดบ่อนไพ่ ครั้งหนึ่ง <laughs> ตำรวจมาจับคุณป้าและขาไพ่ที่บ้านในตอนดึก ขณะนั้นน้องสาวลูกอายุประมาณ2 ขวบ ยังนอนดื่มนมอยู่บนตักคุณป้า ตำรวจก็ได้จับทั้งคุณป้าและน้องสาว <laughs> เข้าห้องขังไปด้วยกัน จนรุ่งเช้าคุณแม่ต้องมาประกันตัวคุณป้าออกมา คุณป้าเสียชีวิตเมื่ออายุ82 ปี ก่อนเสียชีวิตท่านต้องทรมานด้วยโรคถุงลมโป่งพองอยู่หลายปี เพราะผลจากการสูบบุหรี่ตั้งแต่ยังสาว ลูกก็ได้ชวนคุณป้ามาวัดตั้งแต่ปี 2528 ท่านก็ถวายปัจจัยสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวกับคุณครูไม่ใหญ่ด้วยตนเอง ในวันฉลองมหาธรรมกายเจดีย์ ล่าสุดก่อนละโลก ท่านได้ร่วมบุญเสาแก้วพันปีเป็นจำนวน 100,000 บาท พี่ชายลูกเป็นคนเงียบๆมีเมตตาไม่เคยฆ่าหรือรังแกสัตว์ และก็รักเด็ก แต่ว่าเมื่อเป็นวัยรุ่นก็เริ่มหัดสูบบุหรี่และดื่มสุรา พอเข้าเรียนระดับมหาวิทยาลัยก็ติดบุหรี่และสุรา แล้วก็เริ่มเที่ยวกลางคืน จนทำให้ผลการเรียนตกต่ำถึงขั้นถูกรีไทร์ แต่ต่อมาก็พยายามศึกษาจนจบปริญญา ตรี ในวัยทำงานพี่ชายก็ยิ่งสูบบุหรี่จัด และดื่มสุรามากขึ้น จนถึงปี38พี่ชายก็เสียชีวิต เมื่ออายุได้32ปี จากอุบัติเหตุทางรถยนต์เพราะเมาสุราแล้วขับรถ ซึ่งขณะนั้นภรรยาของพี่ชายกำลังตั้งครรภ์ได้เพียง6 เดือน ลูกจึงขาดพ่อภรรยาก็ขาดสามีที่จะมาเป็นหัวหน้า ครอบครัว ในวันถัดจากวันที่พี่ชายเสียชีวิต ลูกและน้องสาวได้มาทำบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัว อุทิศบุญไปให้ แล้วก็ได้กราบขอความเมตตาจากคุณยายอาจารย์ ช่วยอุทิศส่วนกุศลไปให้ด้วย และอย่างหลังจากนั้นก็ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้พี่ชายเสมอ คุณลุง พี่ชายของคุณแม่เนี่ย คนละคนกับสามีของคุณป้า ท่านเป็นบุตรชายคนเดียวในจำนวนพี่น้อง10 คน ท่านแต่งงานแต่ไม่มีบุตร ตลอดชีวิตท่านเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์ ทำให้ข้าราชการไม่ได้มี รายได้มากนัก แต่สามารถเก็บออมจะมีเงินและทรัพย์สินนับ10 ล้านบาท แต่ตัวท่านก็ไม่ได้ใช้ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง ทั้งในโลกนี้หรือโลกหน้าแต่อย่างใด เมื่อท่านสิ้นไป สมบัติของท่านในส่วนที่แบ่งให้กับน้องๆและภรรยา กลับทำให้ทุกคนต้องมาทะเลาะแย่งสมบัติกันจนถึงก็ต้องฟ้องร้อง และทำให้พี่น้องเข้าหน้ากันไม่ติด คุณลุงเสียชีวิตขณะมีอายุได้79 ปี คุณแม่เป็นคนใจดีมีเมตตา ชอบช่วยเหลือคน แต่ก็เป็นคนใจร้อนหงุดหงิดง่ายแล้วก็มีทิฐิมาก นับจากที่คุณแม่ทราบว่าคุณพ่อมีภรรยาใหม่ คุณแม่ก็หาทางคลายทุกข์ โดยวิธีการต่างๆเช่น ไปหาเจ้าเข้าทรงดูดวงแล้วก็เล่นไพ่ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ต่อมาก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของท่าน Part of life การที่ท่านไปหาเจ้าเขาทรงบ่อยๆท่านจึงกลายเป็นร่างทรงเสียเองนับ10 ปี แล้วท่านก็ศึกษาโหราศาสตร์จนสามารถรับตรวจดวงชะตาและทำพิธีตามความเชื่อ แบบโหราศาสตร์ได้ หลังจากนี้การเล่นไพ่ก็ดูเหมือนจะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เสียแล้ว ถ้าเล่นไพ่เกือบทุกวัน บางครั้งท่านก็จะเล่นโต้รุ่ง นี่จะถ้าเอาความเพียรนี่มานั่งหลับตาเลยนะ เป็นพระอรหันต์ไปแล้วเนี่ย ถ้าลูกขอให้ท่านเลิกเล่นไพ่ท่านจะโกรธมาก บางครั้งถึงกับเคยตัดแม่ตัดลูกเลยถ้ามาขอให้เลิกเล่นไพ่ และท่านก็โทษว่าการที่ท่านเป็นเช่นนี้เพราะคุณพ่อเราเป็นต้นเหตุ ขณะนี้คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่และก็เป็นคนแข็งแรงมาก แต่ดูเหมือนคนอมทุกข์ตลอดเวลา ท่านจะมีโลกส่วนตัวที่ลูกๆเข้าไม่ถึง แต่ท่านก็พยายามทำหน้าที่แม่อย่างดีที่สุด ลูกและน้องสาวเคยมากราบเรียนถามคุณยายอาจารย์ เรื่องคุณแม่ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรดี แต่คุณยายท่านก็บอกว่าเอาไว้ก่อน <laughs> แต่ยายพูดอย่างนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้ว คำถามขณะนี้คุณป้าอยู่ที่ไหนคะ ถ้าเป็นข้อความฝากมาถึงคุณลุงคือสามีคุณป้าและหลานๆหรือไม่ ในช่วง7 วันที่สวดพระอภิธรรมคุณป้าได้รับบุญไหมคะ บุญจากการสร้างองค์พระบนเสาแก้วพันปี ส่งผลให้คุณป้าอย่างไรบ้างคะ การที่ลูกชายของคุณป้าและหลานๆบวชหน้าไฟให้คุณป้า ก่อนเผาศพคุณป้า คุณป้าจะได้บุญไหมคะ และผู้บวช จะได้บุญบ้างไหมคะเพราะเป็นการบวชที่สั้นมากๆบวชหน้าไฟนี่ คุณป้าและน้องสาวมีกรรมอะไรร่วมกันจึงโดนจับขังคุก ตั้งแต่น้องสาวอายุได้เพียง2 ขวบ พี่ชายลูกหลังจากละโลกใหม่ๆไปอยู่ไหนคะ แต่ช่วง7 วันทุกคนที่บ้านได้กลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยสันนิษฐานได้ แสดงว่าพี่ชายกลับมาที่บ้านใช่หรือไม่คะ แต่หลังจากนั้นประมาณ1 เดือน ทุกคนได้กลิ่นหอมเหมือนน้ำอบไทย แสดงว่าคุณยายอาจารย์ช่วยพี่ชายไว้ ใช่หรือไม่คะ และขณะนี้พี่ชายอยู่ที่ไหนคะ ได้รับบุญสร้างพระ และทุกๆบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่คะ มีข้อความฝากไปถึงทางบ้านหรือไม่คะ คุณลุงคือพี่ชายของคุณแม่ ขณะนี้อยู่ที่ไหนคะ และได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่คะ มีข้อความฝากไปถึงทางบ้าน หรือไม่คะ วิบากกรรมอันใดทำให้คุณลุงมีสมบัติเป็น10 ล้านแต่ก็ไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์อันใด ทำไมสมบัตินั้นจึงเป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะกันของหมู่ญาติ มีวิบัติอะไรติดมากับสมบัตินั้น หรือคะ คุณพ่อคุณแม่พี่ชายตัวลูกน้องสาว สร้างบุญกรรมกันมาอย่างไรคะ จึงมีครอบครัวแตกแยก และคุณแม่ต้องมีชีวิตที่ขมขื่น เพราะคุณพ่อไปมีภรรยาใหม่ และคุณพ่อจะได้รับวิบากกรรมอย่างไรคะ พอจะมีวิธีแก้ไขได้หรือไม่ เพราะปัจจุบันคุณพ่อก็มาเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเอากำลังฟังเลยเนอะ และปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ การที่คุณแม่ติดการพนัน ไม่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา จะมีวิธีแก้ไขอย่างไรคะ ท่านจะมีโอกาสกลับตัวได้ไหมคะ ลูกกับน้องสาว <laughs> ทำกรรมใดมาจึงมีคุณแม่เช่นนี้คะ และเหตุใดคุณยายอาจารย์จึงพูดว่า <laughs> เอาไว้ก่อน <laughs> เมื่อลูกถามเรื่องคุณแม่ ลูกและน้องสาวทำกรรมอย่างไรมาคะ <laughs> จึงต้องพลัดพรากจากพ่อแม่ มาเกิดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี ก็เลือกมาเกิดเองแหละ <laughs> และมีฐานะยากจน เรายังต้องรับวิบากกรรมนี้ในภพชาติต่อไปหรือไม่คะ จะมีวิธีแก้ไขได้อย่างไร แต่ได้บุญใดที่ทำให้คุณป้าคุณลุงเลี้ยงดูอย่างดีและมีญาติและผู้คอยช่วยเหลืออยู่เสมอเพราะวิบากกรรมในลูกและน้องสาวจึงเป็นซิสหลังไข่โดยน้องสาวได้รับการผ่าตัดไปแล้ว ลูกทั้งสองยังต้องรับวิบากกรรมนี้ <laughs> แต่ภพชาติต่อไปหรือไม่คะ จะแก้ไขได้อย่างไรคะ เหตุใดลูกจะมีความสนใจพุทธศาสนามากตั้งแต่ยังเด็ก และตอนอายุราว8 ขวบ ลูกเคยฝันถึงแม่ชีและก็มีคนนั่งสมาธิอยู่ในบ้าน ในฝันลูกอยากนั่งสมาธิด้วย แต่กลับเลือกที่จะต่อสู้อยู่นอกบ้านเพื่อคุ้มกันคนในบ้าน เป็นแค่ความฝันของเด็กหรือว่ามีความหมายใดหรือไม่คะ การที่ลูกทำบุญเพราะคิดว่าเป็นหน้าที่และอยากให้งานของคุณครูไม่ใหญ่สำเร็จ บางครั้งลูกไม่ได้รู้สึกปิติมากเหมือนครั้งแรกๆที่ทำลูกจะได้บุญเท่ากับตอนที่ปิติไหมคะ อันนี้น่าศึกษา แล้วควรทำอย่างไรจึงจะได้บุญมากๆอันนี้น่าศึกษา น้องสาวลูกมีปานสีน้ำตาลที่ท้ายทอยรูปนิ้วโป้ง นี่นิ้วโป้ง เคยมีคนบอกว่าน้องสาวของลูก เป็นย่าทวด <laughs> กลับชาติมาเกิด จริงหรือไม่คะ น้องสาวลูกมีเพื่อนรักกันมากคนหนึ่ง เป็นอุบาสิกาอยู่ที่วัด ทั้งสองคนเคยสร้างบารมีร่วมกันมาอย่างไรคะ คุณพ่อตัวลูกและน้องสาว เคยสร้างบารมีร่วมกันมาอย่างไร และพวกเราเคยสร้างบารมีกับคุณครูไม่ใหญ่และหมู่คณะหรือไม่อย่างไรคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
ขาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ
ี
คุณป้าตายแล้ว ก่อนตายใจก็พอจะเกาะบุญช่วงท้ายให้ผ่องใส ได้บ้าง คือบุญสร้างของพระธรรมกายประจำตัวและเสาแก้วพันปี ได้ไปเกิดเป็นอากาศเทวา มีวิมานหลังย่อมพอประมาณ ก่อนบาปอื่นที่ทำไว้จะส่งผล ชิงช่วงไปก่อน จะไปคิดอย่างนี้นะว่าเราไปใช้กรรมใช้หมดไปในนรกก่อนไป อย่านะ ยาวเลยนะ หลายพันล้านล้านปีทีเดียวนะ ขุมห้านะ ชิงช่วงเอาบุญชิงช่วงไปเกิดก่อนแล้วเราจะได้สั่งสมบุญได้ ในระดับที่เรียกว่า กรรมตามไม่ทันไงนะจ๊ะ นี่ไง ต้องอย่างนี้นะลูกนะ หรือไปเวลาไปยมโลกแล้วอย่าไปคิดว่า ใช้กรรมไม่หมดซะที่ยมโลก กรรมมันยังไม่มีหมดหรอกเพราะเราเกิดมานับชาติไม่ถ้วนโอ้โหคนนี้ ใช้ตรงนี้มาอีกให้ใช้อีก ก็ไม่ต้องมาเสียเวลาสร้างบารมีกันเพราะนั้นต้องรีบชิงช่วง สั่งสมบุญ ต้องเร่งสร้างบุญไปให้ป้ามากๆ เพราะท่านจะอยู่เป็นอากาศเทวาไม่นานนัก พระบุญชิงช่วงไปก่อนบาป เท่านั้นแหละนี่สำคัญนะ ต้องรีบนะลูกนะต้องรีบนะจ๊ะ ท่านนะรู้ตัวว่าจะตายมานานแล้วนะ เพราะท่าน เบื่อสังขารที่ทุกข์ทรมาน ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นอากาศเทวาทันที ไม่ได้มาเวียน ในงานสวดพระอภิธรรม ในใจลึกๆของท่านก่อนตายท่านกลัวนะ นรกสวรรค์มีจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้ามี เราลำบากกลัวมากนะ กลัวแปรบาย แต่พอมาเป็นอากาศเทวาตอนนี้ดีใจ ที่ลูกและทุกคนอุทิศบุญไปให้จึงฝากขอบคุณมา นี่นะจ๊ะ thank you หลายเด้อมาเนี่ย ลูกชายและหลานชายคุณป้าบวชหน้าไฟนั้นท่านก็ได้รับบุญแต่ไม่มาก เพราะบวชช่วงสั้นผู้บวชจะได้บุญบ้างไม่มากนัก คุณป้าและน้องสาวตอนอายุ2 ขวบถูกจับเข้าห้องขัง เพราะป้ามีกรรมปัจจุบันที่เล่นการมนันส่วนน้องสาวมีเศษกรรมคบคนพาลแบบเดียวกับที่กับป้าเป็นใน อดีต กับป้าเป็นปัจจุบันในอดีตของตัวน้องสาวนะ พี่ชายลูกตายใหม่ ยังไม่ทันตั้งตัวยังกลับมาวนเวียนที่บ้าน กายและใจของพี่ชายเศร้าหมองทุกคนที่บ้านจึงได้กลิ่นเหม็นเน่า ภายหลังจากนั้น1 เดือนทุกคนในบ้านก็ได้กลิ่นหอมเพราะคุณยายและทุกคนทำบุญให้ แต่มีสภาพเพียงแค่ภูมิเทวาระดับกลางเพราะบุญได้รับเพียงแค่นั้น ต่อมาได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วเพราะคลายความผูกพันกับครอบครัว คุณลุงพี่ชายของคุณแม่ตายแล้วไปเป็นภูมิเทวาระดับล่าง มีชีวิตลำบากในช่วงแรกต่อมาก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ทำให้ท่านมีสภาพดีขึ้นกว่าเดิมคือเป็นภูมิเทวาระดับกลาง ที่มีความสะดวกสบายขึ้นกว่าเดิม คุณลุงตายช่วงแรกก็ทุกข์ใจ เพราะอยู่ที่บ้านเห็นคนในบ้านทะเลาะกัน แย่งสมบัติบอกแล้วก็ไม่เชื่อ ไม่ทะเลาะกัน จึงออกจากบ้านด้วยความเซ็งชีวิต และหกระเหินลำบากมากดังกล่าว ต่อมาได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็จึงทำให้ท่านสบายขึ้น ได้ฝากมาบอกว่า ตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้จริงๆตายแล้วก็ไม่มีใครทำบุญอุทิศไปให้นอกจากหลาน จึงฝากขอบคุณหลานมา และตัวลุงเองก็เสียดายว่าตอนมีชีวิตอยู่ไม่ได้ทำบุญมา รู้อย่างนี้ สมบัติที่เขาแย่งกันมาทำบุญซะให้หมดซะก็ดีเนี่ย แต่ลุงมีวิบากกรรมเก่าคือทำบุญในอดีตและชอบเสียดายในภายหลัง เพราะฉะนั้นชาตินี้แม้มามีสมบัติ เพราะได้ทำบุญ แต่ก็ไม่ได้ใช้เพราะเสียดายแถมสมบัตินั้นก็มีวิบัติที่อยู่ในโลกมนุษย์ คนอยู่ก็ทะเลาะกันแย่งชิงสมบัติกันจ้ะ คุณพ่อคุณแม่พี่ชายตัวลูกน้องสาวต่างก็มีกรรมเป็นของตัวเอง คือคุณแม่ตอนเป็นผู้ชายก็มีกรรมเจ้าชู้จึงทำให้มาเจอสามีที่ทอดทิ้งแล้วไปมีภรรยาใหม่ ไม่ได้แปลว่า สามีช่วยทำให้ท่านหมดกรรมลงนะ แต่เป็นกรรมใหม่ของ สามีแต่เป็นกรรมเก่าของคุณแม่ ส่วนลูกและน้องสาวมีเศษกรรมเจ้าชู้มาเหมือนกันจึงมาเจอสภาพเหล่านี้ พี่ชายมีเศษกรรมเจ้าชู้มาเหมือนกันแต่ก็เบาบางกว่าคนอื่น จึงมาเป็นผู้ชายแต่ก็ต้องมาอยู่ในครอบครัวที่แตกแยก ส่วนคุณพ่อก็เป็นกรรมใหม่ คุณพ่อจะมีวิบากกรรมคือ ถ้าหากกรรมส่งผลก็จะไปเกิดในครอบครัวที่แตกแยกเหมือนดังที่คุณพ่อได้ทำในปัจจุบันเนี่ย พระเจ้าชู้ก็มีสิทธิ์ไปเป็นผู้หญิง วิธีแก้ไขก็ต้องให้พ่อสั่งสมบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆถ้าหาก เป็นไปได้นะจ๊ะอันนี้ต้องขีดเส้นใต้เลย คือความเห็นครูไม่ใหญ่เนี่ยอยากให้ไปขออโหสิกรรมกันนะเพราะมัน ยังมีชีวิตอยู่ถ้าตายแล้วเนี่ยขออโหสิกรรมมันได้ผลบ้างนิดหน่อย แต่ถ้ามีชีวิตนี่ถ้าเขาให้จริงๆเนี่ยหลุดเลย คือไม่ต้องไปผูกเวรเดี๋ยวไปเจอกันก็เอาอีกละ หรือไม่เจอกันก็วิบากกรรมนี้ไปทำให้ เจอหนัก การที่คุณแม่ติดกามานานและไม่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาเพราะคุณแม่คบคนพาล ต้องดึงให้ท่านออกจากกลุ่มนี้ก่อนจึงจะพอแก้ไขได้แต่ก็ไม่ใช่ง่ายดังที่คุณยายอาจารย์ท่านบอกว่าเอาไว้ก่อน ลูกและน้องสาวมาเกิดกับคุณแม่ติดกามานานดังกล่าวเพราะกรรมในอดีตของลูกทั้งสองคบคนพาล ติติกามนันเป็นเพื่อนอีกทั้งกรรมตนีตามมาส่งผลจึงทำให้ลำบากในวัยเด็ก ลูกและน้องสาวได้มีบุญสงเคราะห์ญาติและบิดามารดาในอดีตตามมาส่งผล จึงมีคุณลุงคุณป้าและญาติตามมาช่วยเหลือ ลูกและน้องสาวเป็นซีสิลังไข่เพราะเศษกรรมการมีเจ้าชู้ของลูกทั้งสองตอนเป็นผู้ชายเนี่ย จะแก้ไขก็ให้สั่งสมบุญทุกๆบุญทั้งทานศีลภาวนา แล้วอธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้ อีกทั้งต้องประพฤติพรหมจรรย์ในชาตินี้ด้วยชาติต่อไปก็จะได้ไม่เป็นอีกจ้า ในอดีตลูกและน้องสาวเคยเป็นผู้ชายและก็เป็นเพื่อนสนิทกัน ได้มาเป็นกลุ่มใหญ่ ได้มาเรียนธรรมะกับหมู่คณะ และพระเถระก็ชวนให้บวช เพื่อนส่วนหนึ่งบวช แต่ลูกทั้งสองท่านที่ไม่ได้บวช โดยให้เหตุผลที่สวยงามต่างๆนานา เลยได้ออกมาเป็นกองเสบียง แล้วก็เจ้าชู้ แล้วก็ไปทำอย่างนั้นด้วยคือไม่ค่อยได้ทำบุญเท่าไหร่ ในช่วงแรกแต่ช่วงหลัง ก็ ไปสุดละทางโลกไม่มีอะไรกันเลยเบื่อก็หันกลับมาสร้างบารมีเหมือนเดิม มาทำตอนอายุเยอะ แล้วธรรมชาติในวิบากกรรมช่วงแรกที่ไม่ค่อยได้ทำบุญยังไปเกิดในครอบครัวยากจน สภาวะแวดล้อมไม่ดีในช่วงแรกแต่ด้วยบุญเก่าตามส่งผลจึงทำให้เรียนเก่งแล้วก็มีฐานะดีขึ้นตามลำดับ ส่วนที่ฝันนั้นเพราะชาติที่ผ่านมาแทนที่จะเข้าวัดสร้างบารมีกลับต้องมาสร้างบุญอยู่ข้างนอกแบบกองเสบียงเพราะไม่ยอมบวชตามคำชวนนั่นแหละ บุญที่ทำแล้วปิติจะได้บุญมากกว่าบุญที่ทำแล้วไม่ปิติบ้าง คือมากกว่ากันหน่อยนึง จะทำให้ปิติทุกครั้งต้องนั่งสมาธิเยอะๆใจใสๆก่อนทำกำลังทำและทำแล้ว ให้ใจอยู่ในบุญตลอดคือนึกถึงบุญ บ่อยๆอย่าทำเพียงสักแต่ว่าเป็นหน้าที่เท่านั้น แต่ทำแล้วต้องเบิกบานทุกวันเลยต้องให้มีปิติสุขทุกวันเลย น้องสาวลูกไม่ใช่ย่าทวดมาเกิด น้องสาวลูก ก็คือเพื่อนของลูกเรามาเกิด และเพื่อนอุบาสิกาที่อยู่วัดนั้นชาติผ่านมาก็ได้ถูกชวนให้บวชเหมือนกัน แต่ก็ ไม่ยอมบวชและก็ออกไปเป็นกองเสบียง แต่ต่อมา เพื่อนลูกในชาตินั้นก็กลับมาบวชตอนอายุมากแล้ว แต่กรรมเจ้าชู้ตามทันยังต้องมาเป็นผู้หญิงทั้งคู่ เพื่อนที่บวชมีบุญบวชตอนแก่ก็ได้กลับมาเป็นอุบาสิกาเข้าวัด ในชาตินี้จ้า ลูกและน้องสาวเคยสร้างบุญกับหมู่คณะมาตลอดแบบกองเสบียง แต่พ่อนั้นสร้างบารมีกับหมู่คณะมาน้อย จึงมีสายบุญหย่อนไปหน่อย ชาตินี้ก็ให้มันสร้างบารมีให้มากๆในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จ้า
สา